เรารีบมาช็อปสินค้าโคตรถูกกันดีกว่าจ้า กับร้าน Export Garment โละเอาให้หมดขายให้เกลี้ยงส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบบาท สองถึงห้า พฤศจิกายน หกหก นี้ที่ ซุปเปอร์เซ็นเตอร์ทุกท่านจะได้พบมากับเสื้อผ้าเสื้อกันหนาวเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดเสื้อสปอร์ตบรารองเท้าผ้าขนหนูอุปกรณ์เครื่องนอนกระเป๋าเดินทางพิเศษสุดเสื้อผ้าส่งออกราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบบาทเท่านั้นสามสิบบาทไม่มีโม้ ทราบแล้วจะว้าวุ่นทันทีเจอกันได้สองถึงห้าพฤศจิกายนหกหกนี้ที่แต้ซุปเปอร์เซ็นเตอร์